สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมจากช่อง TheBest เด้อครับ ผมเบสนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญคือวันแรงงานนะครับ เป็นวันแรงงานที่ก็ยังทราบเนาะ คือแรงงานในบ้านเรา หรือคนที่ใช้แรงงานอยู่ทั่วโลก ก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องเจอปัญหาโรคระบาดคือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ อ่า วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของวันแรงงานนะ ในทุกปีวันแรงงาน ลูกจ้างในหลายประเทศจะได้หยุดพักผ่อนในวันแรงงานตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ เอ่อ ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพื่อรำลึกถึงความสำคัญของแรงงาน ในประเทศไทยเราเองก็มีแรงงานมากกว่า สามสิบแปด ล้านคนนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งถือเป็น เอ่อ กำลังขับเคลื่อนในเศรษฐกิจของบ้านเรา ให้บ้านเราเจริญรุ่งเรือง แต่ก็ยังว่าครับช่วงนี้คือช่วง เอ่อ วิกฤตการณ์ เอ่อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ก็อยากขอเป็นกำลังใจให้กับคนใช้แรงงานทุกคนนะครับ ครับ เมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีก่อนนะครับ ขณะที่ทั่วโลกเข้าสู่ยุค เอ่อ อุตสาหกรรม ผู้ประกอบการได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักรควบคู่กับแรงงานของมนุษย์นะครับ เอ่อ โดยที่ไม่มีสวัสดิการ เอ่อ อะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับ ขณะที่ลูกจ้างเกิดการ เอ้ย ต้องทำอะไรสักอย่าง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ครับ แรงงานในสหรัฐอเมริกา เอ่อ ได้เรียกร้อง เอ่อ ให้กำหนดชั่วโมงในการทำงานคือ แปด ชั่วโมงต่อวัน และให้ทบทวนสิทธิ์ในการใช้งาน ใช้แรงงานด้านอื่นๆ ตามความเหมาะสม และกลายเป็นการชุมนุมที่จัตุรัสฮาวนะครับ การประท้วงระหว่าง เอ่อ แรงงานแล้วก็เจ้าที่ตำรวจส่งผลให้กับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ และมีผู้เสียชีวิตในการประท้วงครั้งนั้นนะครับ เอ่อ ทั้งส แล้วทั่วโลกได้ทราบข่าวแล้วก็ได้ยกย่องในความกล้าหาญของคนใช้แรงงานคนนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ที่เสียสละนะครับ ระหว่างนั้น เอ่อ ขบวนการแรงงานของสหรัฐและรัฐนะครับ ได้กำหนดวันที่หนึ่งพฤษภาคม หรือวันที่หนึ่งนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานสากล หรือที่เรียกว่า May Day นะครับ การประท้วงแรงงาน การประท้วงระหว่างแรงงานกับ รัฐเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ เพื่อการเจรจาต่อรองให้เกิดขึ้นแก่สวัสดิการของผู้ใช้แรงงานนะครับ ได้ มีความเหมาะสมในความปลอดภัยหรือสุขภาพหรืออะไรหลาย ๆ อย่างแก่ คนใช้แรงงานนะครับ และ ประเทศที่ได้หยุดงาน ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เนี่ย ก็ได้แก่ ประเทศสหรัฐ ประเทศจีน เยอรมัน เดนมาร์กนะครับ บัลแกเรีย ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อิตาลี กรีซ อินเดีย ศรีลังกา เวียดนาม ลาว แล้วก็ประเทศไทยเรานี่เอง ครับ ก็มาฟังประวัติวันแรงงานในประเทศไทยเราบ้างนะครับ วันแรงงานในประเทศไทยถูก กล่าวถึงครั้งแรกนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งตรงกับสมัย จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยรัชกาลที่ แปด นะครับ และรัฐบาล ได้รับรองวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะเป็นวันกรรมกรแห่งชาติ ในยุคแรกนะครับของวันแรงงานนั้นลูกจ้างยังจะยังไม่ได้หยุดงาน ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ และใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ปีนะครับ ถึงจะได้ประกาศใช้วันหยุด ให้แรงงาน ได้มีช่วงเฉลิมฉลองในวันแรงงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เนื่องจาก วันที่ หนึ่ง คือวันแรงงานครับ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ ของทุกปีมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใกล้เคียงกันก็คือ วันพืชมงคลนะครับ แรงงานที่มีครอบครัวเป็นเกษตรกร จึงมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดนะครับ เพื่อเริ่มฤดูกาลหว่านไถ ถือเป็นเรื่องมงคลในการปลูก แล้วก็รอน้ำในช่วงหน้าฝนด้วยครับ ก็ก็คือช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จบลงไปครับกับวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็คือวันแรงงานนะครับ ก็ ขอให้คลิปนี้มีสาระกับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอ ต่อๆไปสำหรับผมนะครับ วันนี้ผมก็ได้หยุดงานเหมือนกัน ผมก็คือคนใช้แรงงานเหมือนกัน ก็ทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันนี่แหละครับ ก็อยากให้กำลังใจทุกคน นะนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม หรือ ผมมีคลิปอะไรลงใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ถูกใจอะไรทำนองเนี้ย ด้วยนะครับ สวัสดีครับ